สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เชลซีที่รัก ที่ที่จะรวมแฟนบอลเชลซีเอาไว้ด้วยกัน ถ้าคุณมีใจเป็นสีน้ำเงิน เราคือพวกเดียวกันครับ ก่อนจะไปเริ่มคอนเทนต์วันนี้ ฝากกดไลค์เพจเชลซีที่รักใน Facebook หรือ Subscribe Channel เชลซีที่รักใน YouTube แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ของเราครับ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน การมาของจานฟรานโก้ โซล่า นักเตะตัวเล็กๆ จากอิตาลี คือหนึ่งในการย้ายทีมที่เป็นปรากฏการณ์สำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และอาจจะบอกได้ว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีโฉมใหม่ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงหลังยุค 90 และหลังจากเปลี่ยนจากดิวิชั่น 1 มาเป็นพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 1992 ถึง 1993 ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังเดินหน้าไปสู่ยุคใหม่ในแง่ของฟุตบอล หลายๆ ทีมเริ่มคว้าดาวเตะชื่อดังจากยุโรปที่มีสไตล์การเล่นและความสามารถแตกต่างจากนักเตะอังกฤษแท้ๆมาร่วมทีม นับจากเอริก คันโตนาที่มาวาดลวดลายศิลปินกับลีดยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตามด้วยบรรดาสุดยอดจอมเทคนิคอย่างจูนินโญ่ของเบรนท์ฟอร์ด เดนิสเบิร์กแคมป์กับอาร์เซนอล รวมถึงดาวิดชิโนล่าของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด วันที่ 8 พฤศจิกายน 1996 โซล่าก็ย้ายจากปาร์ม่าในอิตาลีมาร่วมทีมเชลซีด้วยค่าตัว 4.5 ล้านปอนด์ ก่อนจะกลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์มหัศจรรย์สำหรับพรีเมียร์ลีก รุดกุลลิตกุนซือเชลซีที่เป็นผู้เซ็นสัญญากับโซล่าพูดถึงการเซ็นสัญญาครั้งนั้นว่า ผมว่าความสามารถของโซล่ามันเป็นที่เห็นกันอยู่ เขามีเทคนิคสุดยอด การอ่านเกมทำได้ดีมาก ผมว่ามันเยี่ยมมากสำหรับเรา เพราะเขาคือนักเตะที่สามารถตัดสินเกมได้ด้วยสายตาอันเฉียบคมของเขา และเทคนิคของเขาสามารถสร้างเกมจากสถานการณ์ที่ไม่มีอะไรเลยได้ ก่อนหน้านั้นโซล่ายังไม่เป็นที่รู้จักของแฟนบอลในอังกฤษมากนัก ทั้งๆที่ตัวเขาถือว่าเป็นนักเตะระดับท็อปคนหนึ่งของลีกเซเรียอา เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของทีมนาโปลีชุดสร้างประวัติศาสตร์คว้าสคูเดโต้ร่วมกับดิเอโก มาราโดน่าในซีซั่น 1989-1990 และหลังจากนั้นก็ย้ายมาสร้างตำนานอีกครั้งกับชุดเทพของปาม่านำทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าคัพในปี 1995 นอกจากนี้เขายังติดทีมชาติอิตาลีชุดคว้ารองแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1994 และเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมอัซซูรี่ในศึกยูโร 96 อีกด้วย ขณะที่ตอนย้ายมาเชลซี เขาอายุปาเข้าไป 30 ปีแล้ว เลยแทบไม่มีใครคิดว่าโซล่าจะมีอะไรเก่งกาจมากมายขนาดนั้น ทว่าในเวลาไม่นาน ด้วยเทคนิคการเล่นที่เหนือชั้น ฟรีคิกที่เฉียบคมไม่แพ้ใคร การจ่ายบอลอันชาญฉลาด ดาวเตะร่างจิ๋วคนนี้สามารถครองหัวใจแฟนบอลเชลซีทุกคนได้ สำหรับโซล่าเขาเคยโชว์ลีลามหัศจรรย์และลูกยิงสวยๆให้เห็นมากมาย หนึ่งในนั้นคือช็อตที่หลายคนยังจำกันได้ การหลอกกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึง 4 คน แล้วเข้าไปยิงจ่อๆต่อหน้าปีเตอร์ชไมเคิล ซึ่งเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันบรมกุนซือของปีศาจแดงเคยพูดถึงโซล่าในตอนนั้นว่าเขาฉลาดเป็นกฎและเจ๋งกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ ในปีแรกของโซล่าที่เชลซี เขาช่วยทีมคว้าแชมป์ FA คัพ และซีซั่นถัดมายิ่งสุดยอดกว่าเดิม พาสิงห์บลูคว้าแชมป์ลีกคัพ คัพวินเนอร์คัพ และตามด้วยการคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ฤดูกาล 1999-2000 เชลซีลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรก และโซล่าก็มีส่วนสำคัญในการช่วยพาทีมทะลุไปถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย อย่างไรก็ตามด้วยวัยที่เริ่มโรยลา เขาเริ่มมีโอกาสลงสนามน้อยลงในช่วงท้ายของจานลูก้า วิเอลลี่ ตามต่อด้วยเคลาดิโอ รานิเอลลี่เข้ามาคุมทีม ในฤดูกาล 2002-2003 เป็นปีสุดท้ายของเชลซีกับโซล่า เขากลับคืนฟอร์มอีกครั้ง และยิงได้ถึง 16 ประตูรวมทุกรายการ ก่อนได้รับเลือกให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรเป็นการปิดท้าย จากนั้นเขาตัดสินใจย้ายกลับไปเล่นกับกายารี่ในบ้านเกิด โดยทำผลงานลงเล่นให้เชลซีรวม 312 เกม ยิงไป 80 ประตู เชลซีคือทีมที่ให้ความฝันที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลใหม่ๆ แฟนๆ ได้มอบทุกอย่างที่ผมต้องการ พวกเขาทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้เล่นคนสำคัญ แม้บางครั้งผมจะเล่นได้ไม่ดี ผมรู้สึกพิเศษทุกครั้งที่เล่นอยู่กับเชลซี โซล่ากล่าวถึงความทรงจำดีๆที่สแตมฟอร์ดบริดจ์